จะคนจะผีจะผีจริงผีปลอมได้หมดนะครับ เฮ้ย มีกางเกงในผู้หญิงพร้อมผ้าอนามัยด้วยครับแต่เก่ามาก หรือมาสบาดาเฮ่วะเนี่ยอุ้ย เชี่ยพีกว่า
บ้านร้างหลอน บ้านร้างที่ถูกทิ้งมาแสนนานกลับตามมาด้วยเรื่องราวชวนขนหัวลุกปลุกไม่ตื่นมากมายไม่วายเว้นถ้าไม่จำเป็นโปรดอย่าเข้าไป ที่ที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปพิสูจน์ในยามรัตติกาลแถมมีการลือถึงเงาดำแปลกประหลาดชอบพลุบพลุบโผล่โผล่ไปมาที่ด้านบนจนทำให้คนบางคนที่เห็นนั้นต้องผวาพวกพี่ๆนั้นฝากย้ำเตือนหนักหนาถึงความอันตรายและความเฮี้ยนงานนี้จีดีขอท้าไฟความหลอนดูสักยกว่าความเฮี้ยนอะไรกันหนอที่อยู่ในที่รกร้างแห่งนี้แท้จริงแล้วความเฮี้ยนที่ว่านั้นมันคืออะไรกันแน่
มีหลายๆคนบอกกันว่าเวลาที่เดินลงสะพานลอยมักเหมือนมีบางสิ่งยืนจับจ้องอยู่ที่บริเวณชั้นสองแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ โอ้ยเฮีย อืมแม่งโคตรได้เลยครับทุกคน ต่อดีกว่า โอ้ย โอ้โห เจอกับบัลลังก์มังกรแล้ว นะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึง เก่ามากครับทุกคน มันน่าจะอยู่ตรงนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ เอ้าเฮีย ไอสัตว์เอ้ย ตรงบันไดมีศาลครับทุกคนกูก็ว่าอยู่ทำไมมีเฮียอะไรแปลกๆอุ้ยแม่งน่ากลัวเลยครับ นี่ของจริงเลยนะ อุ้ยเฮียเก่ามากครับทุกท่าน ประตูยังคงปิดอยู่ บัลลังก์มังกรยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มี มีขวดเบียร์ครับทุกคน ไอ้เฮีย เหลือเชื่อครับ คนไร้บ้านนะครับน่าจะไม่ได้กินเบียร์แบบนี้แน่ๆนะครับผม แป๊บนึงนะทุกๆคน ยังชื้นอยู่เลยครับ เชี่ยยังชื้นอยู่เลย เชี่ย เชี่ย พี่ชาย เชี่ยเสียงย่องเลยเมื่อกี้โอ้โหอยากย่ายลืมเลยครับทุกๆคน พี่ชายมึงเดินยังไงวะไอ้เหี้ยอยากย่ายแม่งยังอยู่ครบเลย อยู่ยังไงเนี่ยพี่ชายไม่ทำความสะอาดเลย อือหืออยากย่ายเป็นผลึกเลยครับ พี่ชาย เรามาเจรจากันก่อนนะครับพี่ชาย พี่ชายโปรดแสดงตนด้วยนะครับผมแต่เราจะไม่แกล้งกันนะครับพี่ชายแต่ถ้าหากว่าเป็นพี่ชายจริงๆนะครับถ้าหากพี่ชายเป็นคนผมอยากจะถามว่าเหตุไฉนเลยนะครับพี่ชายถึงชวนคนนะครับให้เข้ามาข้างใน ข้างในมันมีอะไรน่าเล่นเหรอครับพี่ชาย ผมขออนุญาตเดินขึ้นนะครับ จากข้อมูลที่เราได้นะครับคือพี่ชายชอบกวักมือเรียกคนนะครับแล้วก็ชวนคน นะครับให้เข้ามาข้างในโดยเฉพาะสาวๆนะครับพี่ชาย เฮ้ย พี่ชาย อะไรวะ พี่ชายอยู่กันกี่คนครับ แป๊บนึงนะครับทุกคน พี่ชายอยู่กี่คนครับ พี่ชายผมขอขึ้นไปนะ เสียงขวดเหล้า เสียงเหมือน ฝีเท้าที่เดินอยู่ตามพื้นและ ตามพื้นมีขวดเหล้าเรียงรายครับ พี่ชายมีอาวุธหรือเปล่าครับ เงียบไปแล้วครับผม ขึ้นดีกว่า ขึ้นดีกว่าครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ผมทำเสียงนะทุกๆคน ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีขวดเหล้าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผม ให้ดูก่อนเลยนะครับนะไม่มีหมกเม็ดนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ไม่มีขวดเหล้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เฮ้ย ผมเอาเงินมาให้นะพี่ชาย หวังว่าพี่ชายจะไม่มีมีดไดย่านะเราจะไม่ใช้ความรุนแรงโอเคไหมพี่ชายแล้วผมก็ไม่ได้มารบกวนพี่ชายด้วยแต่สถานที่แห่งนี้มีเจ้าของมีผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ พี่ชายไม่ปลื้มเลยสัก พี่ชายไม่ปลื้มครับทุกท่าน มีรองเท้าครับทุกคนไอ้สัตว์ พี่ชาย พี่ชายรองเท้าพี่ชายหรือเปล่า
อุ๊ยเก่ามากครับทุกคน มีรองเท้า อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ผ้าห่มหรือเปล่า เหมือนยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ
จะคนจะผีจะผีจริงผีปลอมได้หมดนะครับ
ตรงนี้เราเจอกับ ไฟแช็กที่เก่ามากครับผม อุ้ย มีหิ้งด้วยครับทุกคน ทำไมหิ้งกระจัดกระจายแบบนี้ อุ้ยยังเก่าเลยครับ อันนี้น่าจะ มีการดองเห็ดหลินจือเกิดขึ้นนะครับ เราเจอกับรองเท้านักศึกษาด้วยครับผม ธงชาตินะครับเดี๋ยวผมขอเก็บดีๆก่อนนะครับ อ ขอวางไว้ดีๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ควรไปวางรวมกับพวกขยะนะครับผม นะครับผมเองก็คนไทยคนหนึ่งนะครับ ผมขอวางไว้ตรงนี้นะครับ
มีคนอยู่ในห้องหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือชั้นสองนะครับผมตรงด้านในริมหน้าต่างนะครับจะตรงกับบริเวณถนนและก็พวกใกล้ๆกับสะพานลอยที่มีคนบอกว่าเจอกับเงาตรงหน้าต่างนะครับผมตรงบริเวณชั้นสองชั้นสามชั้นสามคือชั้นบนนะครับแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่นะครับผม
พี่ชายถ้าหากพี่ชายเป็นคนนะครับส่งสัญญาณด้วยนะครับและผมจะไม่กวนนะครับ
ไกลไปนะครับผมต้องเอาอินฟราเรดไปจี้ประตูนะครับผม
พี่ชายครับ ผมรอพี่ชายตะโกนอยู่นะครับผมจะนับ ถอยหลังนะครับนับหนึ่งถึงสิบนะครับพี่ชายถ้าพี่ชายไม่ส่งเสียงออกมานะครับผมขออนุญาตถือวิสาสะเข้าไปด้านในนะครับแต่ถ้าพี่ชายตะโกนออกมาผมจะกลับทันทีนะครับเพื่อไม่ให้มีการดราม่าตามมาทีหลังนะครับผม ไม่ใช่ผมนะทุกคนตรงนี้ไม่มีจานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีจานไม่มีอะไรนะทุกๆท่าน ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แปด ไม่มีจานนะทุกคน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ดราม่าไม่โลกสวยนะครับกติกาผมแจ้งไว้ชัดเจนแล้วนะครับความจริงสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสถานที่มีกรรมสิทธิ์แน่นอนตรงนี้นะครับผมแม้กระทั่งผมยังเข้ามาหาใบกะเพรานะครับแต่สิ่งที่มากสิ่งที่มากกว่าใบกะเพรานั่นคือความจริงครับผม พี่ชายผมเข้าแล้วนะครับพี่ชายไม่ได้ล็อกประตูนะครับผมไม่ได้งัดนะทุกๆคนสถานที่มีเจ้าของนะครับถ้าผมงัดงานเข้าผมนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้งัดนะครับเพียงแค่เขาไม่ได้ล็อกนะครับพี่ชายอย่าเอาไม้ฟาดหน้าผมนะ ผมยืนขวางประตูอยู่นะ ผมยืนขวางประตูอยู่ครับทุกๆท่าน ตรงนี้มีเตียงตรงนี้หน้าต่างปิดอยู่ครับ เอ้าเฮีย เฮ้ย พี่ชายไปไหนแล้ว มีเตียงอยู่จริงๆครับทุกๆคน มีเตียงอยู่จริงๆครับ หน้าต่างเก่ามากนะครับผม ดีกว่าเอาชัวร์นะครับผม เดี๋ยวขอเอาชัวร์ โอ้โหเฮีย การันตีเลยนะครับว่าเตียงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป๊บนึง ดูจากรอยฝุ่นนะครับผมนี่ฝุ่นจริงนะ เตียงนี้น่าจะไม่มีคนนอนมาไม่ต่ำกว่า เผลอๆไม่ต่ำกว่าปีนะครับ แสงไฟอาจทำให้มันดูใหม่นะครับทุกๆท่าน พวงมาลัยมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลองเทสนะ เปิดไม่ออกครับทุกๆคน บานสองล็อกครับทุกๆท่าน บานสองถูกล็อกจากด้านในครับ บานสามไม่ต้องพูดถึงนะครับนะ บานสี่เปิดได้แค่นี้ครับทุกๆคน อุ้ยยังเก่าเลย ยังเก่าเลยครับทุกๆคน สวัสดีครับ ข้างบนมีคนอยู่ไหมครับ เชี่ย สัตว์ ใครทุบเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีห้องด้วยนะครับทุกคนเหี้ยรองเท้าครับ มีรองเท้าด้วยครับผม รองเท้าเยอะมากเลยครับ เชี่ยรอยตีนมันอยู่ไหนตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหไอสัตว์เอ้ยบาทาไร้เงามึงแม่งยิ่งกว่ากูอีก ทุกทุกคนครับพี่ชายแม่งฝึกบาทาไร้เงาถึงขั้นที่สิบแล้วครับผมผมเพิ่งอยู่ขั้นที่สี่เองไอ้เหี้ยมึงเอาไปแปะตรงนั้นได้ไงวะโหแม่งโคตรเก่งเลยครับทุกคนนึกภาพไม่ออกเลยนะครับนี่รอยตีนเต็มๆเลยนะครับผม
บอกได้เลยว่าพี่ชายวรยุทธ์แสนลึกล้ำบัดนี้พระเจ้าก็อดดราก้อนเชื่อว่าพี่ชายน่าจะฝึกวิชาไต่บันไดเมคาของก๊วยเจ๋งถึงขั้นที่เก้าและบาทาไร้เงาถึงขั้นที่สิบแน่นอนกูสู้ไม่ได้แล้วแบบนี้
เมื่อก่อนเคยล็อกครับทุกคน เฮ้ย เฮีย เสียงอะไรอะ ไอสัตว์หนูแน่เลยวะ พี่ชายอยู่ข้างหน้าประตูหรือเปล่า หนูปะวะ
เมื่อก่อนนะครับอาจจะมีผนังไม้ปิดอยู่บริเวณช่วงนี้นะครับผมประตูด้านในอาจจะล็อกอยู่ลักษณะนี้นะครับผม นะครับและตรงนี้นะครับ มีการเจาะหรือระเบิดรูนะครับเพื่อที่จะล้วงมือเข้าไปปลดล็อกจากด้านในนะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างในคืออะไรยังไงมาก่อนหรือเปล่านะครับผมตรงนี้นะครับแล้วแต่จินตนาการนะครับคุณคือผู้ตัดสินนะครับผม ยังไม่มีร่องรอยนะครับผม ของการอาศัยอยู่หลับนอนนะ ถ้าในอดีตมีแน่นะครับผมแต่น่าจะเป็นปีแล้ว นะครับ เพราะตรงนี้ ไม่มีรอยเท้าเลยนะครับ ไม่มีการเอาอะไรขึ้นมากิน แม้กระทั่งขวดน้ำนะครับผมอันนี้คือขวดเก่ามากนะครับ นี่ดูนะครับผม ฝุ่นเก่ามากนะครับ ของใหม่ยังไม่มีนะครับผม เฮ้ย เก่ามากครับทุกท่าน มีที่นอนด้วยเมื่อก่อนมีมีคนมีคนไร้บ้านอาศัยอยู่แน่นอนผมฟันธงได้เลยนะครับเมื่อก่อนมีแน่แต่น่าจะเป็นปีแล้วนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอนครับ
เฮ้ย มีกางเกงในผู้หญิงพร้อมผ้าอนามัยด้วยครับแต่เก่ามาก หรือมาสบาดาเฮวะเนี่ย แป๊บนึงครับทุกคน มีหมวกด้วยมี coffee burn ด้วยแล้วมึงเสียบปลั๊กตรงไหนวะเนี่ย อุปกรณ์ยังชีพเพียบเลยครับ หรือว่าสปาดาเฮกันอยู่ นะครับผม แล้วผู้ชายพิงกระจกด้วยความ finale นะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับผู้อาศัยอยู่ก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าอะไรยังไง
แล้วก็ ห้องน้ำส่วนตัวครับทุกคน เฮีย แม่งมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยครับทุกท่านไอสัตว์เอ้ยประตูมิติของโดเรมอน ชัดเจนเลยครับลูกบิดอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหย ไมเคิลแองเจโลแม่งมาที่นี่ครับทุกท่านไอ้เหี้ย ประตู ประตูห้องน้ำโคตรล้ำเลยสัตว์เอ้ย ทุกทุกคนครับนี่คือประตูห้องน้ำนะครับในศตวรรษที่ยี่สิบห้านะครับผมในอนาคตนะครับที่เรากำลังจะมีกันนะครับผมเป็นประตูที่ไร้ซึ่งลูกบิดนะครับ ถ้าอยากจะเข้าก็แล้วแต่พลังจิตของแต่ละคนเลยนะครับนะมาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะเฮ้ย เชี่ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยพีคว่ะอุ้ยสัตว์โคตรพีคครับทุกท่าน หุย ไม่แน่ใจว่า เขาตั้งใจจะวาด สันนิษฐานได้สองอย่างนะครับเป็นได้เพียงแค่สองเท่านั้นไม่มีสามสี่นะครับผมข้อที่หนึ่ง น่าจะเป็นนางอัปสรนะครับข้อที่สองเทพีอาเทนา ข้อที่สาม เป่าบุญจินอ่ะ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 แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอะไร เป่าบุญจินชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเลเซลามูนตาเลตกน้ำตาย คุณล่ะครับคิดว่าอะไรระหว่างนางอัปสรหรือเทพีอาเทนาอันนี้เราไม่ได้ลบหลู่นะครับนะแต่ลักษณะเหมือนจริงๆนะครับแต่ผมว่าอาจจะออกไปทาง แนวโบราณนิดนึงนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาผู้วาดนะครับมีเจตนาอะไรนะครับและทำไมต้องวาดอยู่ตรงนี้นะครับและเหตุไฉนเลยประตูบานนี้นะครับผมอยากย้ายลืมเลยครับทุกคนอยากย้ายลืมครับไม่ได้ถูกเปิดมาเป็นสิบปีแน่นอนครับนี่ให้เห็นเลยให้เห็นเลยนะของจริงไม่ได้เซ็ตนะครับผม นะ ประตูที่น่าจะไม่ได้ถูกเปิดมานานมากนะครับ ทำไมเขาถึงตีไม้กั้นด้วยวะ กันตกหรือว่ามีเด็กน้อยนะครับ โอ้อาจจะมีคู่รักเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะครับกางเกงในตัวนี้อาจจะเป็นของแม่นางเหล่งนึ่งหรือไม่ถ้าหากว่าใช่และเอียกล้วยอยู่ไหน เอียกล้วยเอียกล้วยหรือเปล่าที่กวักมือเรียกผู้คนตามท้องถนน ถ้าใช่แล้วก็ประลองวรยุทธ์กันหน่อยไหม หนึ่ง ประตูบานนั้นขาดเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนหรือเปล่าในห้องนั้นไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าเจ้าของกางเกงในตัวนี้อยู่ไหนอ่ะอ่ะ แม่งเอาตีนขึ้นไปแปะได้ไงวะหูยเฮียแม่งแปะยันนู่นเลยทุกๆคนว่ามันเหยียบก่อนที่มันจะมากุเป็นผนังก็ไม่น่าจะใช่นะครับนะเพราะรอยตีนนะครับกับรอยฝุ่นนะครับไม่ได้หนีกันเลยนะครับน่าจะกุเป็นผนังก่อนแล้วมีการเอาตีนไปแปะประเด็นก็คือ มึงทำได้ไงวะ
ไอสัตว์เอ้ย แม่งทำได้ไงวะและตีนเปล่าด้วยนะไม่ใช่รองเท้านะคุณล่ะครับคิดว่าเขาใช้วิธีไหนครับผมวรยุทธ์เขาถึงล้ำหน้าไปไกลถึงขนาดนี้นะครับโอ้เนี่ยฟงไอสัตว์เอ้ยเนี่ยฟงเคยมาที่นี่ครับทุกท่านตอนนี้เสนอตอนบ้านผีเนี่ยฟงอ่ะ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 ไอสัตว์ปูจิ้งบินอยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยตีนเต็มเลยครับทุกท่านแต่ที่แน่ๆนะครับเราไม่เจอกับ ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะครับและการอาศัยอยู่ในระยะเวลาหกเดือนนะครับถึงหนึ่งปีอย่างแน่นอนนะครับนี่คือคำตอบที่ผมได้รับนะครับผม ผีมีไม่มีไม่สำคัญเท่าขี้ไม่ล้างตูดสามวันอ่ะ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 จริงหรือไม่